สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TCG PlayGround Channel ครับเกมเก่าๆที่คนเล่นไม่กาวครับ จะโบกมือให้กูสับสนทำไม
โบกมือให้กล้อง
อ๋อครับ
โบกมือให้กล้องเออ
อ๋อ
ไม่ต้องตัดนะอันเนี้ย
ไม่ถึง
อันนี้ไม่ต้องตัดนะ
มือไม่น่าถึงเมื่อกี้
ไม่ถึงเหรอ
เออเขาเรียกว่ามือไม่ถึง อ่า
เออมือไม่ถึง
ก็วันนี้อยู่กับ gameplay เนาะเป็น บี เอส ซี สี่สิบเจ็ด นะครับ เป็น Fremia เจ้าหญิงหิมะกับ
ไม่เมีย
Chronos นะครับ ขออยู่อีกคลิปหนึ่งนะฮะเพราะไหนๆมาแล้ว
บล็อกเดียวกันมาจากบล็อกเดียวกัน
เออ
อ่านะครับ ก็วันนี้เป็นโต๊ะหนึ่งคู่ชิงนะ เพราะว่าเรามีจัด
ประกบกลางสองคนเลย
ประกบ
ขอบคุณนะ
ครับ
อันนี้เป็นคีเกนทั้งคู่
ทำงานด้วยนะครับ เป็นคีเกนไหม
คีเกนดิ
ไม่เป็น
ไม่เป็น
เป็นจีคัง
ไม่เป็นเหรอ
เป็นจีค่ะ
ผมเป็นตัวของผมเอง ผมเป็นเวลา คุณไม่มีเวลา
เออจริง
ไม่มีเวลาก็ไม่มีเวลามาถ่าย
เออ คุณไม่มีเวลา <laughs> ใช่
จริง
อ่ะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเสียเวลาไปมากกว่านี้ เริ่มเลย มากกว่าเรื่อง
อีกลูกอ่ะ
ไม่รู้ด้วย
ชนลูกเลย
ป้องกันชูดสิบห้าบล็อกแบ็ค
สอง แต่ผมมาถ่ายที่ไหนผมไม่เคยชนะใครสักคนเลย
เฮ้ย
เชียร์เชียร์เข้าสนามเหรอ
ของเชียร์
ไม่เป็นเป็นผู้กำกับ
ผู้กำกับ
ว่าจะถ่ายใหม่หรือว่า
สักพักจะมีคำว่าคัดโผล่มา
คัดแล้วก็ลบไปเลย
หลบไปเลย
ผมเริ่มก่อนนีโม่เปิดสาม ลงบนดิวได้แล้วเอานี้ก่อน มันหยิบไม่ได้ที่เหลือไปเลย
ครับ เดี๋ยวต่อครับ
จบเทิร์นครับ คอคอหมดแล้ว
เหลือแล้วเม็ดหนึ่ง
โอ้เก็บไว้เถอะ
ไล่สาม
นี่มันเปิดโกงอ่ะ
ฮะ
เออ
เปิดสามไม่มีอะไร
สุด
เปิดสาย
เลย
หยิบหมดเลย
หยิบหมดเลย
หยิบหมดอะไร
เมื่อวานโดนหลายรอบแล้ว
ลองดู ลองดู
บ้าสามใบ
หนึ่งสองสามไหน
ไม่หมด
อีกสองใบ
หยิบคิเกนหยิบเทนเซ
เทนเซ ถ้าเป็นนี้วีนาก็ได้หมด
ใช่
ครับ
ดี
รอก่อนเขายังไม่ถึงเดี๋ยวเขาถึงแล้วอีกบท
ดี ดีดีทำดี
ดูไมหรูจัง
แต่อันนี้ไม่รู้
ได้
ผ่านไม่ไม่เอาแล้วพอแล้ว เหนื่อยแล้วค่ะ
ตัวนอนครับโม่สาม ปิดสองครับ ให้เขาฟันเล่น
เลย มีให้ฝันหรือเปล่า จะได้ฝันหรือเปล่า
ครับ เอาใช่ เมื่อเจอ อืมเอ้ย
ไม่ใช่
อืม
หนึ่งลาย ไม่มีอะไร
อะไรไม่ทำอะไร
ไม่ทำใช่ไหม
จริงไม่ทำอะไร ไม่ทำ ผ่านเลย ขอเล่น อืม เบอร์สองหน้า
ก็ช้า
หยิบของ
คนนี้
อืม
บอกว่า
บอกว่า
ชื่อนี้ฉลาด
อืม
เมื่อลงเมื่อบล็อก
อืม
เปิดสี่
เปิดเลย
หยิบอ่ะเปิดก่อนหนึ่ง
อืม
สอง สามสี่หยิบเจ้าหญิงหิมะหนึ่งใบ
อืม
หรือเซนเซเน็กซัสหนึ่งใบ
เปิดเลยหรือ หรืออืมด้วยหิมะอย่างเดียวอืมเหลือ
เจ้าหญิงหิมะ ที่เหลือไว้ตาย
ไม่ทิ้งหรอ
ไม่ทิ้ง มีอะไรไหม
เชิญเชิญลาออนคอมมานด์
โอเค อ๋อชื่อเปลี่ยนไปตามหน้า
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนตามหน้า
อืม
จุดสามทิ้งหนึ่ง อืม กูจะจ่ายให้มึงดีไหมเนี่ย
จ่ายไหมล่ะ
สองตัวตรงหน้านี่จ่ายไปไม่พ้น
จ่ายเหอะเผื่อเดี๋ยวมันโดดโพห้ามา
อ๋อโอเค
เออ ทำสี่ทำสี่ทำสี่
ขอชาร์จ เมื่ออัญเชิญบวกหนึ่งพอ
อืม อืม
แค่นี้
อืม
ตอนนี้สามตัวบล็อกกันไม่ได้อะ
เอาเลยแล้วแต่มัน
นั่น
มันจะแห่มาสามไลน์ก็ก็ได้นะไม่ว่ากัน
ขอชาร์จ คนนี้บอกว่า
ว่า
เมื่อเริ่มแอคเของเรา
อืมเลือก
เลือกระหว่าง เพิ่มคอหนึ่งเม็ดกับยกหนึ่งตัว
ยก อืมเอาละ
เทนเซเมื่อกิเกนป้องกันหรือว่าลุก
อันนี้ไม่ได้ถามนะถามว่าเมื่อเรื่องไม่ถามอะไร
บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องเล่าใหม่อีกทีนึง
โอเคโอเค เดี๋ยวกูก็ถามไป
โอเค
เอาเลยพูดว่ามือห้าใบ
มือกี่ใบ
มันตั้งเป็นไพ่นกกระจอกเลย
ลง
ไปเล่นที่อื่นนะนั่นนะ
ไปเล่นที่ร้านนั้นน่ะ
ถามถามมือเท่าไหร่
ถามไหม
ฮะ
เนี่ยมือเท่าไหร่
มือห้า
มือผมสองมือผมสาม
เอ้ย
จวดเด็ก
ขอชาร์จก่อน
อืมจวดเด็ก
จั่วให้เท่าจั่วอีกสอง
จ่ายหนึ่งจุดสอง
เด็กอุบาท
สมมติว่าทำในมือแปดใบก็โดนตัวอีกห้าใบ
ประโยชน์แล้ว
อืม
ขอชาร์จ
อืม
เฮ้ยผ่าน
การอะไร
อ่าให้เสร็จไปก่อน
อืม
การอะไรมีคุณหน้าเลย
เฮ้ยไม่คุ้นยังไงก่อนโลกขาว
ไม่เห็นมานานมาก
โลกใบนี้สีขาว
โลกใบนี้สีขาว
ดูมนๆอย่างนี้แต่ขาวนะ
โลกหลายใบซะด้วยสิคนนั้น
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ก็ส่งมาให้เล่น
แต่ก็หลายจริง
ขอชาร์จอ้าว
อ้าวอะไรครับเนี่ย
อาจจะมีโลกใหม่โลกขาวไงเออ
มันเปิดได้หลายใบอ่ะ
อ๋อโลกขาวใหม่
ก็ก็กูเปิดได้ใบเดียวมันเปิดได้หลาย
เออ
ชอบเลยนะโลกขาวๆอ่ะ
ใบอยู่ โอ้
โลกสาม
โอ้ไม่มาเล่นให้โดนเลย กูมาทำไมเนี่ย
มาให้โดน
มาถ่ายไงคลิปปลด
คลิปอะไร
ขอท่าเซนเซมีอะไรนะ
อะ
เบอร์บอกเอ็นซี
เห็นคนอื่นบล็อกเห็นคนอื่นลูกเทนเซ
ไม่ยิงตายตอนนี้เซนเซมาไม่ใครมา
เตะขึ้นมือใต้กอง
เทนเซอ่าคนนี้
จะยิงอ่ะ
จะยิงตายเนี่ยเทนเซคนนี้
ตายจะยก
คนนี้
ตายจะยกสอง
คนนี้ตายไม่มีอะไร
ไม่มี
ยิงเลยสวยดีขาว
เฮ้ย
ชอบ
ไม่ใช่ผมหรอกอืม
เออกูเองอ่ะ
ไม่ต้องห่วงมันขาวเล็กอยู่แล้ว
ครับ
ออกออกจากออกฟ้านะ
ซีซีนิดนึง
เออผิวจะซีดๆกับฟ้าหน่อย
รู้แหละ ของชอบมัน
อืม
ไม่แฟด
อืม อืมได้
วอล์ก
อืม
ได้
อืม เซ เซ อืมอืม
เมื่อเทนเซ
ปึ๊บ อืมบุก
ยก
โอเคยก
ยกสอง
เทนเซ
เฮ้ยคนเดียวคนเดียวคนเดียว
ใครเทนเซ
เทนเซ
โอเค
เทนเซคนที่ยก แปลงร่างเป็น Unlimited Blade Work
เขาหนึ่ง
อืม
มือเพิ่ม
อืม
โดยเอฟเฟกต์อะไรก็ได้ผมมีมือสี่ต่ำกว่าจั่ว
อืม อืม อันนี้เมื่อออกฟิลเสียไรอีกได้ไหม
อีกได้เดี๋ยวจังหวะมันเป็นยังไง
ไม่ได้เสีย
เสียไรเขายก
อ๋อไม่ได้เสียบล็อกไป
อ๋อไม่เสียอ่างั้นช่างมัน มันผ่านเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผู้เล่น Battle Spirit
เอ็นเฟกก่อนเอ็นเฟกก่อนเอ็นเฟก
อ่าเอ็นเเอ๊ะ
เปิดสองใบ หยิบเจ้าหญิงหิมะหนึ่งตัวขึ้นมือ
อือหือ
ที่เหลือทิ้ง
อีกใบหนึ่ง โอ้
ก็คือคอร์ดอะไร ตอนนี้มันขึ้นมาเมื่อไหร่เมื่อไหร่เนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
มาอีกแว
ก็มาสิครับ
ขอชาร์จหนึ่งคอ รี
อืม
อืม ไม่
อืม
ขอชาร์จรี อันนี้มีอะไรอีกไหม
อ่านอก turn ไม่มีใน turn มีเป็นคงสภาพ
ได้สอง
เตะ
เป็นจีครับเอ้ยไม่ใช่เป็นจีเกนป่ะ
เป็น ไม่เป็น
ตายตะ
ว้าย
ขอชาร์จรี
วิญญาณ
เป็นวิญญาณแล้วตอนเนี้ย
อันนี้โซคอ
อืมจะเป็นเตโลกขาว
แอทแทกสเต็ป
อืม
บวกหนึ่งคอ
อืม
คนนี้
เออ
ตีครับ
เออ
เมื่อตีบวกหนึ่งคอ
เออ เออ
ลุก
อืมบุกเทนเต
เห็นลุกครับเป็นเซ
หาเรื่องนี้ ได้ไหม
ได้
อืม
เต็มเลยเต็มผมเลย
ได้ไหม
มือเยอะเหรอครับ
บนหนึ่งเขา
ลดให้หน่อย
จิ้มดีมีรางวัล บอกแค่นี้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
จิ้มดีมีรางวัลเออจิ้มดีมีรางวัล
ทำนี้อีกแล้วเหรอ เมื่อวานก็ทำทั้งวันเลยนะ
อืมมึงจิ้มให้โดนแล้วกัน
เมื่อเทนเซบอกว่าถ้าในแทสมีการ์ดสีสมิธสีขาวหนึ่งสีสามใบขึ้นไปสุ่มที่มือฝ่ายสองใบจิ้มดีมีรางวัล
อืม อืม
อ่ะจิ้มดีมีรางวัล
โหจิ้มดีจริงด้วย
แม่งดีจริง
จิ้มดีจริงด้วย
จิ้มดีมีรางวัลเมื่อตีครับคอท่าขึ้นไปเทนเซ
เซ
อืม
หมุนเขา
อืม
ฟันเบิร์ดครับฟันไม่ได้ใต้เทนเซ
อ่ะเทนเซ อันนี้เทนเซได้แหละ
อืม
มือหกต่ำได้
อย่ายุ่งกับอย่ายุ่งกับสองคนนี้คนนี้เจ็บ
คนนี้รับคนนี้ไม่รับ
ไม่รับสุริเน็กซัสแล้วก็คนนั้นคิวฟ้า
คนนี้เจ็บเฮ้ย
คนนี้เจ็บไม่ชิว
เจ็บ
เจ็ดอ๋อแล้วก็มีคิว
โอ้ย
อ่ะ โหแต่ละตัว
คุณเตมายก
เป็นเจมายก
ใช่เลยมายก
ไม่ดีเลย
ไม่มีสักอย่าง
อีกคนหนึ่งคือวางเฉย
ไม่มีทางไหนไม่ปวดร้าว ตอนนี้กูชักเวทมาได้เรื่อยๆลุกมาทิ้งมือกูใหม่ ยกไว้มันจบจบ
ไปเลยจ้า
ๆยกขึ้นมือบ้างทำลาย
ไม่ไม่ยกไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อไม่อ๋อโอเคจะเอาไว้
ถึงเต เออ
อืม
ดีดี
ลีดเมื่อลีนิด
จะ เมื่อถึงตี
อ๋ออืม
ยกครับ
ไปอยู่ดี
แค่คอหนึ่งเมตรถ้ายกได้ แล้วก็มือเพิ่มโดยเอฟเฟกต์สเต็ปละครั้งจุด
อืม อืม
เทนคอร์สหกขึ้นไปตีเปิดเปิด
อืม อืม
เคลือบทั้งบอร์ดยกเว้นคนนี้
อืม อืม
แล้วก็เปิดสาม
คำได้ไหม ดึงมันออกมาหน่อยก็ได้
ยังยังรออยู่
อ่ะไม่มีอะไร
ปรับมันไม่เห็นในจอหรือเปล่า
เห็นเห็นเห็น
นี่แล้วก็อัญเชิญ ตอนนี้ทั้งบอร์ดเคลือบยกเว้นโลกขาว
อืม
คือมาโกละ
เฮ้ย
สองเจม
เก่งจังไม่แปลก
สองเจม ไป
มีอะไรไหม ไม่แปลก
แบบนี้ สองเจม มีไหม
สองหยดแล้ว
เราออนวอล
เฮ้ย
หลักออนวอล
เราออนวอล
เดี๋ยว
สอง แล้วเลย
รู้เลย
จริงดี
มีแบบทิ้ง
จิ้มจิ้มดีเป็นรางวัล
ที่มีรางวัล
ไม่น่าพูด
รู้สึกไปไหนก็ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วนะ
อ่าสืบหลังมือเพิ่มจุด
ไม่รับมันมันไม่รับรับแล้ว
รับแล้วรับแล้วมันแค่เทิร์นละครั้งไม่มาแค่เทิร์นเดียวเทิร์นที่มันเปิด
ทำเลิกทำเลิก ตลอดไป
เก่งมันเก่งจริง
ตอนนี้มองไม่ได้แล้ว
มองไม่ได้นะครับ
เพราะเพิ่งวางมา
สั่งพลิกมาก็คือสั่งแต่ว่าก็คือต้องมีคอวางอยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่
เพราะมันจะไม่ติด
มันมันอยู่ที่ว่าเขียนว่าตอนพลิกมามันขอคอมาวางไหม
ตรงนี้ข้างหน้าเขียนแต่ข้างหลังก็ไม่มี
ข้างหน้าเขียนก็คือพลิกก็คือตอนพลิกเอาคอมาวางแล้วถ้าเกิดพี่จะสั่งพลิกแต่งโคนอสอะต้องมีคอวางก่อน
อืม
อะไรเยอะ
คุณไก่บอร์ดใหม่นะครับ
หา ความเป็นไปได้
หาความเป็นไปได้
เจอไหมไม่เจอ
ที่ดูประโยชน์ก่อน ไม่ต้องคิดเลย
เริ่มมาใหม่
เริ่มใหม่เลย แล้วให้สเต็ป ตี
คนนั้น
คงสภาพ
ผมสภาพ
เอาของมาวาง
ของว่างผมสภาพเธอละครั้ง
อืม
ไม่
ไม่แปลก ต่ำสุด
ไปตัวเดียว อ๋อ
จ่าย
Return to Park
เดินดูปลา
อันนี้ทำนี้มานานมาก
อืม แบบไหม มีวิลาดจะยิงจิตต่ำสามตัว
เดฟไหมสน
ส่วน แล้วก็โอเวอร์เขาเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ให้เธอตี
แบบไหม
ไม่แพ้
อืมเป็นใจ
อืมเซ่ คงสภาพไว้เป็นสี่ เป็นสี่แล้วคงสภาพ
จะอยู่หัวเดินถูกไหม
อืม อันนี้บล็อกเสร็จเรียบร้อย
อืม
ปัดพลังเรียบร้อย
อันนี้คือแจกทุกคนใช่ไหม
ทุกคนกี่ครั้งอ่ะ
ทุกตัวละครั้งหรือว่าแค่เธอละครั้ง
อืมเธอละครั้งใบนี้เธอละครั้ง
แต่ถ้ามันออกแต่
มีสามใบก็ได้สามครั้งอ่ะ
แต่ถ้ามันออกพร้อมกับสี่ตัวเอาคอสี่แม่งเอาวางได้หมดเลย
ก็วางได้เลย
อ๋อไม่ใช่
อืม
ก็เป็นครั้ง
แล้วก็ทุกตัวบวกห้าพันมาเลย
ยก
อืม
เอ่อมือสี่ต่ำกว่ามีซีเวอร์
อืม
เป็นละครั้ง
อืม
นี่
มีอะไรไหม
อืม วะ อืม
แล้วก็
ไหนแล้ว
โดนเต็ม เอา
อืมโม่ดีนะ โม่ทำไมไม่มี
อืม
สอง
นี้ อืม นี้
อืม
ขออีกทีเลย
ไม่ได้เกิด
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่
โอ้โห
เน็กซัสมาก
ปั้นเป็นเรือนแพเลย
แน่นอน
ลาโชว์สักทีนึงน่าจะร้องอยู่นะ
เดี๋ยวซิกปีพอ
นะ
ซิกปี
เออ
แอซันบอก แอดคอนโดบอก
อืม
ตอนนี้อยากเล่นนิกมากเลยครับ
มันจะได้นิ่งมากเลย เคลียร์เฮียนี่ได้เคลียร์เฮียนี่ได้รำคาญที่เป็นก็ไม่รับเทคอะ
อืม
ต้องใส่สตาร์เบิร์ด เอามายิง
อันนี้แผ่นใหม่
เอามายิงเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เปลี่ยน อ่า
อืม
สองเจมข้ามหัว
โอเค
สองทีมข้างหัว
คิวอะไรบ้าง รับฟ้าอ๋อ
รับฟ้า
รับรับรับ
อันนี้ให้กูได้ชื่นใจหน่อย
เคนเก่ง
เกมนี้
พอช้ากินเกน
กิน
กินเกนนี้สวยสุดป่ะ
ระเบิด
เออโอ้เขาสาม ทำให้หัว ลบสองเขา
อืมทำมา
ขวา
หมดแล้ว ก็แค่ลบสองเขาเนี่ยมันหมดแล้วอืม
ตีข้ามหัว
เจี้ยไม่แฟด
ไม่แปลก
อ่ะ